ภาวนาต้องใจเย็นๆนะ ไม่รีบร้อนแต่ทำสม่ำเสมอ ใจเรามันก็ยังผูกพันอะไรอาวรณ์รักใคร่อยู่กับโลก นะ นี่ไปปฏิเสธความจริง ไม่ต้องฝืน นะ อย่างใจเรายังต้องคลุกอยู่กับโลกมันยังชอบอยู่กับโลก โบราณมีสำนวนอันหนึ่งบอกอย่าหักด้ามพลาด้วยหัวเข่า เด็กยุคนี้มันไม่รู้จักพลา ก็ไม่รู้จะหักอะไรแล้ว เพราะงั้นเวลาใจมันผูกพันรักใคร่อยู่กับโลกก็แค่รู้ทันมันนะ ใจยินดีใจเพลิดเพลินอยู่กับโลกก็รู้ทันใจเบื่อหน่ายใจยินร้ายอยู่กับโลกก็รู้ทัน แล้วทำกรรมฐานของเราเรื่อยๆไป จิตจะมีกำลังมากกว่านี้ นี่ถ้าเราอยู่กับโลกบางทีมันทุกข์นะเราก็ไม่อยากอยู่เราอยากหนีอะไรเงี้ย เราก็มาภาวนาหวังว่าจะต้องดีอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้มีความสุขสักทีอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะไม่สงบหรอก นะ งั้นจิตใจเรายังติดอยู่กับโลกเราก็รู้ไม่ปฏิเสธความจริง นะจิตใจเราทุกข์ยุ่งกับโลกแล้วเราทุกข์เราก็รู้ไม่ปฏิเสธความจริง แต่ถึงเวลา เราก็ปฏิบัติของเราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเราก็ทำ ไม่ได้ทำด้วยหวังว่ามันจะดีนะ ถือว่าเราทำเป็นพุทธบูชาไปสะสมของเราไป ถ้าเราวางใจได้ว่าไม่ได้ทำเพื่อจะเอาอะ มันจะพัฒนาได้เร็ว นะ แล้วพอจิตใจเราพัฒนามันก็จะเริ่มเบื่อหน่ายคลายความยึดถือในโลกข้างนอกออกไป อยู่ๆยังภาวนาไม่แข็งแรงก็จะให้เบื่อโลกอยากให้ออกจากโลกมันไม่ออกหรอก ให้รู้ความจริงยอมรับความจริงมันยังติดโลกอยู่ก็รู้นะ ยังอยากอยู่กับโลกก็รู้ ประสบอารมณ์ ไม่มีความสุข ไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบ นะ รู้ทันมันไป แล้วถึงเวลาเราก็มาไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมเป็นพุทธบูชา ไม่ได้หวังว่าจะหนีจากโลกไม่ได้หวังว่าจะพ้นจากโลก ปฏิบัติไปโดยไม่เอาอะไรไม่หวังอะไร ถ้าทำได้นะอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ย เราก็จะไม่เครียดหนัก นี่เราโอ้โลกนี้น่าเบื่อเหลือเกินแล้วก็มาภาวนาเนี่ยมันภาวนาเพื่อจะให้หายเบื่อ ให้หายทุกข์นะมันอยากโน้นอยากนี่มากมายมันไม่สงบ นะ งั้นเราทำไป สบายๆ
จิตไม่ใช่เรา จิตนั้นอายุสั้นนิดเดียวชั่วขณะเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็บังคับไม่ได้ สั่งให้จิตสุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้ สั่งให้จิตดีก็ไม่ได้ห้ามจิตชั่วก็ไม่ได้